ท่านนายอำเภอได้จุดธูปเทียน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติ
นังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทั
สังโฆ อิมัง วัสสาคตัง ปะทีปัง ปฏิคันหาตุ อัมหากันจะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ เปตานัง สัพพะวันจะ อัมหากันจะ เทวตานัง พร้อมกับของบริวาร ไว้ณอุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา
พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ได้ทำวัด แล้วก็จุดเป็นพุทธบูชา ตลอดเทศกาลพรรษา ท่านทั้งหลาย ก็คงจะเห็นว่า อุโบสถสร้างยังไม่เสร็จ ทางวัดวิเชตมุนีตอนแรกก็จะจัดให้มีการหล่อเทียนพรรษา แต่อุปกรณ์ก็หายังไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เวลาก็กระชั้นชิดเข้ามา อีกทั้ง ศรัทธาประชาชนก็กลัว โรคภัยไข้เจ็บก็ คนนั้นก็ไม่อยากจะมาคนนี้ก็ไม่อยากจะมาก็เลยต้องงดไว้ก่อน ตังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัมเพติโย วิวัชชันตุทิติโย วิวัชชันตุมานุภ เวนัสทธาโสถีภวัน